อยู่ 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 แจ็คกี้ระวังนะ มีกระโดดตบออกกำลังกายนะ โอเค เร็ว หนึ่ง เอาสัก 100 ทีเนาะ แค่ประมาณ 50 60 นี่ก็ก้นยกไม่ ตอนแรกๆ ก็มีกำลังกระโดดดีอะนะ มีแรงส่ง ประมาณ 50 นี่เริ่มถอยละ 50 ไป 70 ไป 100 นี่แบบยกไม่ค่อยขึ้นแล้ว ก้นหนักมาก <laughs> แต่ก็เล่นประมาณสามเซตนะ โดดตบอย่างเงี้ย แล้วก็นอน นอนแล้วก็ยกขาขึ้น ทำได้หลายท่าอยู่ที่เนี่ย แต่ว่าตัวแทรมโพลีนเนี่ยมันช่วยแบบพยุงให้เราเด้งขึ้นได้ แล้วก็เข่าเราก็ไม่เจ็บด้วย ถ้าเราลงกับพื้นเนี่ย ด้วยอายุของเราแล้วอ่ะ มันเหนื่อยหนัก แล้วก็วิ่งไม่ไหวก็แทรมโพลีนมันได้ด้วย มันได้ด้วย เพราะมันได้อยู่กับลูกด้วย <laughs> พักก่อน